สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จริงๆ ผู้คนมากมายได้พิสูจน์มาแล้ว สองพัน ปี พระองค์รอท่านมาพิสูจน์อยู่ พระเยซูทรงเป็นมนุษย์ผู้เดียวที่ได้กระทำการอัศจรรย์ ปาฏิหาริย์จริงๆ คือการทรงสร้างสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น พระเยซูทรงทำการอัศจรรย์หลายอย่างที่แสดงให้เห็นถึงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและมีอำนาจเหนือธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น พระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นที่งานแต่งงานในคานา จากพระธรรมยอห์นบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระองค์ทรงทำเพื่อแสดงพระสิริของพระองค์ อีกตัวอย่างหนึ่งคือการที่พระเยซูทรงเลี้ยงคน ห้าพัน คนด้วยขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัว จากพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อที่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระองค์ทรงมีอำนาจในการสร้างสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น นอกจากนี้พระเยซูยังทรงทำการอัศจรรย์ในการเดินบนน้ำจากพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม และการฟื้นคืนชีพของลาซารัสจากความตายในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบสี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือธรรมชาติและความตาย การอัศจรรย์เหล่านี้เป็นการยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและมีอำนาจในการสร้างและควบคุมสิ่งต่างๆตามพระประสงค์ของพระองค์ ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ดได้บอกว่า เพราะโดยพระองค์ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นทั้งในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นได้และไม่อาจมองเห็นได้ ไม่ว่าบรรดาเทพผู้ครองบัลลังก์หรือเทพผู้ทรงเดชานุภาพ หรือเทพผู้ครอง หรือเทพผู้ทรงอำนาจ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง และในพระองค์ทุกสิ่งประสานเข้าด้วยกัน เทพคือวิญญาณนั่นเองเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกวิญญาณที่พระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้น ซึ่งมีทั้งพวกที่กบฏต่อพระเจ้าเรียกว่าวิญญาณชั่ว และพวกที่ยังเชื่อฟังพระเจ้าเรียกว่าทูตสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่มีสิทธิอำนาจครองบัลลังก์ วิญญาณที่ทรงเดชานุภาพ วิญญาณที่เป็นผู้ครอบครอง วิญญาณเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์เพื่อพระองค์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหมด ไม่ว่าจะมีอำนาจขนาดไหน เป็นวิญญาณทูตสวรรค์แบบดี หรือวิญญาณชั่วแบบเลวก็ตาม ทั้งหมดพระเยซูคริสต์เป็นผู้สร้างเขาขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระองค์ผู้ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ทรงยิ่งใหญ่กว่าแน่นอน และเราอยู่ในพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ถ้าเราเชื่อและวางใจในพระองค์ เปิดใจต้อนรับพระองค์ให้เข้ามาสถิตอยู่ภายในใจเรา พระเจ้าอวยพระพรครับ